ถ้าเรารู้ทันสภาวะปัจจุบัน ว่าตอนนี้ จิตใจเนี่ยกระเพื่อมแล้ว พี่ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นว่า เพราะไอ้นั่นเพราะไอ้นี่เพราะไอ้นู่น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ไปคิดต่อว่า เอ๊ะเราติดสงบหรือเปล่าเราถึงเอ่อไม่ชอบ สภาวะแบบนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรแบบนั้นเลย การคิดจะพาให้เราตกไปสู่ข้างทางที่ผมบอกเราหลุดเข้าไปในโลกของความคิดแล้วเราตกจากความเป็นปกติตกจาก สภาวะที่มันพ้นจากความคิดไป พอเรา เห็นจิตใจที่มันเป็นอย่างนี้กับมันกระเพื่อมขึ้นมาปุ๊บเราเห็นมันอ้อตอนนี้เป็นแบบนี้กระเพื่อมแล้ว แล้วพอกระเพื่อมแล้วปุ๊บ ที่ผมบอกว่ามันเหมือนผู้ชายมาจีบเราไม่ต้องสนใจมัน ความกระเพื่อมเกิดขึ้นแล้วก็เห็นว่ามันกระเพื่อมแล้วก็แค่นั้นแล้วก็ ทำอะไรต่อเราคิดว่าเราจะไปเดินจงกรมตรงนู้นแทนเราก็ไปเดินอันนี้เราก็ไปเดินแล้วก็ระหว่างเราไปเดินไปที่ใหม่เราก็รู้สึกตัวไปเดี๋ยวความกระเพื่อมนี้เป็นไงค่อยๆลดลงแล้วก็เห็นมันใช่ไหมอ๋อความกระเพื่อมที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ค่อยๆลดลงค่อยๆคลี่คลายออกค่อยๆจางลงก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วเราก็เดินต่อในขณะที่เราเดิน เดี๋ยวเราไปคิดเมื่อกี้นี้อีกแล้วเราก็รู้ทันว่าอ๋อมันไปคิดอีกแล้ว มันไปคิดอดีตอีกแล้วเนี่ยเราก็รู้ทันอย่าเข้าไปในความคิดอย่าตามมันไปอย่าตามไปวิเคราะห์เจาะลึกอะไรมันไม่ต้องเราก็รู้ไปคิดอีกแล้วแล้วเราก็เดินของเราไปจิตใจก็เป็นปกติเราก็รู้เอาตอนนี้ปกติแล้ว เนี่ยมันก็กลับเข้าสู่ทางจงกรมที่เรา ได้ฝึกมาที่ผมบอกไปว่าเราเดินเราหยุดเรารู้อะไรเรารู้ทันอะไรบ้าง เนี่ยเราก็ อยู่ในแนวทางแล้วเรียบร้อยก็ปกติแค่แค่นั้นเองเราก็เริ่มอยู่ในทางการปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม สำคัญก็คือว่าที่อย่ากลัว อย่ากลัวว่า เราจะไปติดอะไรไหมเราจะอะไรไหมเราจะเราจะอะไรไหมสำคัญที่สุดคือที่ต้องทบทวนสิ่งที่ผมบอกว่าหลักการ หรือว่าไฮเวย์ที่ผมบอกว่า เราจะพ้นทุกข์ได้เนี่ย ปัจจัยมันมีไม่กี่อย่างหรอกหนึ่งก็คืออะไรรู้สึกตัวสองพ้นจากโลกความคิด สาม ไม่ตามความคิดไป สี่ก็คืออะไร เมื่อมัน ปกติอยู่ก็หันกลับมาดู หรือว่า ให้หันกลับมาเช็คอารมณ์บ่อยๆว่าเราเป็นยังไงดูใจเรามันเป็นยังไงมันปกติไหมอ่าอะไรเงี้ย เช็คมันบ่อยๆเนี่ยก็สามสี่อย่างแค่นี้แหละ เนื่องจากความกลัวของตัวเองนะแล้วเราอาจจะสับสนทำให้เราฟุ้งซ่านใน ในการปฏิบัติธรรมให้กลับมาอยู่ที่ หลักที่ผมบอกเนี่ย สามสี่ข้อเนี่ย ว่ายังอยู่ในหลักนี้ไหมถ้ายังอยู่ในหลักนี้นี่ถือว่าโอเค แต่ถ้าหลุดออกไป เช่นผมบอกว่าให้พ้นจากโลกความคิดอย่าตามความคิดไป แล้วพี่ก็อยู่ในความคิดอยู่พี่ต้องรู้แล้วเฮ้ยอันนี้ตกข้างทางไปแล้วอย่างเงี้ย พี่ก็ต้องรู้สึกตัวขึ้นมาอุ้ยไม่ได้งั้นต้องรู้สึกตัวไม่ตามความคิดไปลองเช็คใจที่ปกติอยู่ไหมนี่ก็เข้าหลักพอดี สมมติว่าสามข้อนี้พี่ลองปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียงดูแล้วมันใช่ไหมมันใช่อ้าวเข้าทางแล้ว ก็ต้องทิ้งสิ่งที่กำลังสงสัยสิ่งที่กำลังกังวลไปเลยเพราะตอนนี้อยู่ในทางแล้วอย่าตกลงไปอีก แล้วชีวิตพี่รู้สึกยังไงรู้สึกเบาสบายขึ้นไหมทุกข์น้อยลงไหม โปร่งโล่งขึ้นไหมปกติมากขึ้นไหมอันนี้เราต้องเช็คตัวเองด้วยว่าชีวิตทั้งชีวิตของเราพอเราเริ่มปฏิบัติธรรมเริ่มทำอย่างที่ผมบอกเนี่ยเรารู้สึกเป็นยังไงมันดีขึ้นไหม สบายขึ้นไหม ที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่จิตใจเราเนี่ยมันมีความเป็นปกติเนี่ยมันเหมือนเราเป็นผ้าขาว จุดดำๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเห็นทันที แต่ว่าเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากความเป็นปกตินี้หรือกำลังของสมาธิที่ผมบอก มันยังไม่เพียงพอ พอมันถูกเติมเชื้อเข้าไปมากๆปุ๊บมันก็เข้าไปเป็นกับมันเลย มันก็เลยขึ้นเลยจริงๆ นักปฏิบัติทุกคนเนี่ยอย่าไปคิดว่าตัวเอง อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราเนี่ยจะปฏิบัติเราจะสู้กิเลสได้ทุกอย่างเราจะอะไรทุกอย่างมันมันไม่ใช่แบบนั้น ที่ผมพูดตั้งแต่แรกบอกว่า ทุกคนต้อง รู้จักความวิเวกสันโดษให้โอกาสตัวเองที่จะได้วิเวกสันโดษเพื่อจะเกื้อกูลส่งเสริมการปฏิบัติธรรม ถ้าเกิดความวิเวกสันโดษ มันไม่เป็นความสำคัญมากพระพุทธเจ้าไม่บอกให้ทำหรอก พระพุทธเจ้าทำไมถึงต้องออกเข้าป่า ไปปฏิบัติหรือไปหาทางพ้นทุกข์ ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ปฏิบัติธรรมในวังนึกออกไหม อ่าเพราะมันจำเป็นมันจำเป็นที่ทุกคนจะต้องไปฝึกให้รู้จักสิ่งสิ่งนี้ก่อน ให้รู้จักจนมันเป็นฐานก่อน แต่พอเรารู้จักนิดหน่อยเราก็ เนื่องไหมเราก็ไปอยู่ในชีวิตประจำวันเราก็นึกว่าเราต้องสู้ได้เราต้องแหม หลงมาตั้งเท่าไหร่ คลุกคลีกับกิเลสมาตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมเพิ่งมาปฏิบัติสองเดือนสามเดือนจะบอกว่าจะต้อง อยู่ในชีวิตประจำวันได้พูดเป็นเหมือนหนังการ์ตูน <laughs> ทุกขณะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วก็ตอนนี้เป็นแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้แต่เรารู้ว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ รู้ทันมันว่ามันเป็นแบบนี้ คนนักปฏิบัติก็ไม่ชอบกิเลสหรอก พอไม่ชอบก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ความทุกข์ทุกอย่างที่มันอยู่ลึกๆของคนดีของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยมันบีบเราเองว่าให้เรารู้ว่าเรายังปฏิบัติไม่พอเรายังปฏิบัติ ไม่เต็มที่หรือว่ายังไม่สมบูรณ์มันก็เร่งให้เราให้เรารีบปฏิบัติธรรมให้เราใช้เวลาที่มีอยู่ในการมาปฏิบัติธรรมเพื่อวันหนึ่งจะได้พ้นทุกข์ไปอย่างสมบูรณ์ มันมีประโยชน์อย่างนี้แหละความทุกข์แต่ไม่ใช่มีประโยชน์ในการ ทำให้ตัวเองอะไรเศร้าหมองหดหู่ อันนั้นเป็น เป็นนักปฏิบัติที่ไม่ฉลาด ทำให้ตัวเอง เกิดอกุศลในจิตเกิดความเศร้าหมองในจิตอย่าไปทำแบบนั้น สังคมส่วนใหญ่ก็จะบอกเราว่าเราต้องรับผิดชอบมีความรับผิดชอบต่อสังคมถ้าเรารับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเท่ากับเรารับผิดชอบต่อตัวเองไปด้วย ถูกไหม อ่าเราเคารพกฎหมายเรา ทำตามจารีตประเพณีต่างๆเนี่ย ถ้าเราทำได้แบบนั้นเนี่ย ก็เท่ากับว่า เรารับผิดชอบตัวเองไปด้วยในตัวพูดง่ายๆสังคมก็สงบสุขใช่ไหม แต่ในความเป็นจริงแล้ว เรายังไม่ได้รับผิดชอบตัวเองอย่างแท้จริง การรับผิดชอบตัวเองอย่างแท้จริงก็คือการพาตัวเองให้ไปสู่ความพ้นทุกข์ให้ได้อันนี้เป็นหน้าที่เรา เรายังไม่ได้รับผิดชอบต่อตัวเองเลย ตั้งแต่เราเกิดมา เรารับผิดชอบต่อ เขาเรียกว่าอะไรปฏิญญา กฎหมาย ของสังคมเฉยๆ เรายังไม่ได้รับผิดชอบตัวเองอย่างแท้จริง เรามีหน้าที่เนี่ยเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อตัวเองต้องเริ่มที่จะรับผิดชอบต่อตัวเอง พระพุทธเจ้าให้หน้าที่นี้ กับชาวพุทธทุกคนอยู่แล้ว เราทุ่มเทความรับผิดชอบ ให้กับสิ่งอื่นนอกตัวเรามากกว่าตัวเอง เรายังไม่เคย balance เลยเราอยากจะ balance เรานึกว่าเรา balance อยู่จริงๆเรายังยังไม่ได้ balance เลย เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ข้างนอกไม่ใช่ให้ตัวเอง ผมถึงเคยบอกว่า คำพูดง่ายๆของผมเมื่อก่อนนี้คือว่า เรามีชีวิตเป็นของคนอื่นตลอดเวลา เราไม่เคยมีชีวิตของตัวเอง แต่การพูดแบบนั้นเนี่ยผมเลยต้องสำทับอีกว่า แต่การมีชีวิตของตัวเองไม่ใช่เราไปตามกิเลสตัวเอง การมีชีวิตของตัวเอง ถ้าเรายังตามกิเลสอยู่เราก็ยังไม่พ้นทุกข์ เพราะฉะนั้น เรามีชีวิตของตัวเองเพื่อจะไปสู่ความพ้นทุกข์อันนี้เป็นสิ่งที่ จะช่วยเรามากที่สุด เพราะการไปสู่ความพ้นทุกข์มันไม่ตามกิเลสอยู่แล้ว เรามีเวลาไม่เยอะ ทุกคนมีเวลาไม่เยอะ ชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์อันนี้ลำบากกว่านี้เยอะ ชีวิตมนุษย์ว่าลำบากแล้ว ถ้าไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์อันนี้ลำบากกว่านี้อีกเยอะ พี่เป็นคนดีพี่เป็นคน กตัญญูเป็นคน คิดถึงคนอื่น สิ่งเหล่านั้นไม่ได้บอกว่าจะช่วยพี่พี่เป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าบอกใช่ไหมว่า มีแต่พระโสดาบันใช่ไหมที่ปิดอบายได้ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ว่าปิดอบายได้อันนี้พี่มีหน้าที่แบบนั้น มีหน้าที่ไปให้ถึงความเป็นโสดาบัน ถ้ายังไม่ถึง และยังไม่ทำหรือยังไม่ ใช้เวลา ในตอนที่ตัวเองตื่นขึ้นมาเนี่ยอย่างเต็มที่ ที่จะ ไปถึงความเป็นโสดาบันเนี่ยเท่ากับว่าพี่กำลังประมาทอยู่ พี่ไม่อยากรับความทุกข์จาก สังคมจาก คนรอบข้างพี่ พี่ก็เลยเลือกจะประมาท นั่นคืออะไรนั่นคือผมเลยบอกว่าไม่รับผิดชอบต่อตัวเอง มันต้องถึงเวลาที่จะรับผิดชอบตัวเองแล้ว คือเราจะเอื้อระเหยไม่ได้เราจะปล่อยไปไม่ได้เราจะบอกว่าเออเดี๋ยวรอให้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนู้นก่อนการรอนี่เรียกว่าเรียกว่าประมาท พระพุทธเจ้าถามพระอานนท์ใช่ไหมว่า อานนท์เธอ พิจารณาความตายเนี่ยวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ตอบถ้าผมจำไม่ผิดเจ็ดครั้ง พระพุทธเจ้าบอกโอ้ น้อยไป ต้องตลอดเวลา เราไม่เคยรู้เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะตายเรานึกว่าเราจะอยู่ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เราหวังว่าเออเดี๋ยวคงเป็นอิสระเราจะได้ไปปฏิบัติธรรมอย่างที่เราว่าตามอายุที่เราคิดเอาไว้ ทำไมเราคิดว่าจะอยู่นานขนาดนั้นล่ะ ประมาทเกินไป วันที่เรา ขาดจากความเป็นมนุษย์แล้ว วันนั้นคนที่พี่กำลัง เป็นห่วงทั้งหมดอันนี้ช่วยพี่ไม่ได้ จิตใจเราเนี่ย มันเต็มไปด้วยตัวตนอยู่แล้ว เวลาที่เราไม่มีตัวตนก็คือช่วงเวลาของนิพพานชิมลองที่ผมบอกก็คือความปกติอยู่มันไม่ได้คิดอะไร มันเงียบเชียบมันไม่มีอะไรอันนั้นเนี่ยคือเวลาของความที่คนหายไป แต่ในเวลาที่พี่เริ่มคิดที่จะหาคำตอบอะไรบางอย่างเนี่ย ลึกๆเนี่ยมันมีคนอยู่แล้ว ทำไมพี่ถึงคิดนะเพราะพี่อยากจะพ้นจากสภาวะนั้นหรืออยากจะแก้ปัญหานั้นทำไมอยากแก้ปัญหาก็อยากพ้นจากสภาวะนั้น ใครอยากพ้นนะก็คนนี่แหละอยากพ้นนึกออกไหม มันมีคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องไปกังวลว่าเออเราจะแก้ปัญหาเราจะมีคนอยู่เราจะมีอะไรก็มันยังมีอ่ะ แต่นึกออกไหมว่า เราปฏิบัติธรรมเนี่ยจนวันหนึ่ง เราจะมีปัญญาเราจะใช้ปัญญานี่แหละนำพาชีวิตไป อันนี้เป็นสิ่งที่หลวงพ่อสอนผม ว่า ให้ปัญญาเนี่ยพาชีวิตไป ไม่ใช่ความคิด แต่เราจะมีปัญญาพาชีวิตไปได้ยังไงนี่เราต้องปฏิบัติธรรม ในระหว่างการปฏิบัติธรรมเนี่ย ปัญญาเนี่ยจะค่อยๆแสดงตัวออกมาทีละนิดทีละหน่อยถ้าเราปฏิบัติให้มันจริงจัง มันจะค่อยๆแสดงตัวออกมาแสดงตัวออกมาเรื่อยๆปัญญานี่มันมาจากอะไรมันมาจากความว่าง ความว่างนี่มาจากอะไรมาจากความไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นยิ่งเรามีความว่างมากเท่าไหร่ความไม่มีตัวตนก็มากเท่านั้นสิ่งที่ออกมาผลผลิตออกมาจากความว่างอันนี้เป็นปัญญา มันจะบริสุทธิ์ แต่ในขณะที่เราเองเนี่ยยังไม่มีปัญญา หรือแม้กระทั่งว่าเราเองเนี่ยยังไม่มี จะพูดในมุมว่าความเป็นปกติเป็นพื้นฐานหรือมีความว่างเป็นพื้นฐาน ถ้าเรายังไม่มีแบบนั้นเนี่ย เราจำเป็นต้องอาศัยครูบาอาจารย์ เราจำเป็นต้องอาศัย คนเนี่ยที่เขาเป็นแสงสว่างแล้ว ให้เขานำทางเรา เรามีปัญหาเรามีอะไรเนี่ยเราต้องไปปรึกษาครูบาอาจารย์เพราะครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่เห็นความจริงแล้ว เขาเป็นเหมือนสปอตไลท์ ถ้ามีเคสอะไรที่เราเป็นปัญหาเราตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์จริงๆนะ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่ยังไม่เห็นความจริง นี่ต้องเป็นครูบาอาจารย์จริงๆที่เห็นความจริงแล้ว มีแสงสว่างแล้วอันอันนี้เป็นแสงสว่างผมพูดอันนี้เป็นเปรียบเทียบผมเปรียบเทียบเป็นเหมือนสปอตไลท์ เหมือนเราเนี่ยทุกวันนี้เราก็มืดมืดเราก็เดินไปเนี่ย มีแสงหิ่งห้อยสมมติก็เห็นทางไม่ได้เราก็เดินไปโง่ๆซั่วๆเดี๋ยวก็โดนหนามตำเดี๋ยวก็โดนอะไร ใยแมงมุมแปะหน้า แต่ว่า ถ้าเรามีสปอตไลท์อันใหญ่ๆ ใช่ไหม เขาบอกให้เราไปทางนี้ สปอตไลท์ชี้ทางว่าให้เห็นว่าไปทางนี้ ทางนี้ก็มีแสงไฟส่องให้เราก็เดินไปก็สะดวกหน่อย เราก็เดินไปไม่ต้อง กังวลมากว่ามันจะผิดไหมอะไรเงี้ย แม้ว่าเขาจะไม่ได้ไปกับเราหรอกแต่เขาก็ชี้ไปแล้วเออไปทางนี้แล้วกันอย่างเงี้ย ทางมันก็ราบเรียบหน่อยราบรื่นหน่อย ก็เป็นทางที่ ถูกที่ควร กับเราอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ว่าราบรื่นมาก แต่ว่ามันเป็นทางที่ถูกที่ควรกับเราที่มันควรจะไปแล้วมันจะช่วยเรามันจะเกื้อกูลเรา ไปในทางพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เรายังไม่เป็นแสงสว่างของตัวเองเราต้องพึ่งครูบาอาจารย์ ที่จะช่วยเรา พึ่งจนวันหนึ่งเราเป็นแสงสว่างเองเราก็ไม่ต้องพึ่งใคร ถ้าจะพึ่งก็พึ่งตัวเอง เพราะว่าพึ่งตัวเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนจำเป็นจำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ ผมจะบอกหลายคนว่า วันเสาร์อาทิตย์ว่างๆต้องมีเวลาที่เข้าวัดเข้าหาครูบาอาจารย์ มีอะไรก็ ถามไถ่ได้อย่างเงี้ย เหมือนเรามีกุญซือมีที่ปรึกษาแต่เราไม่ใช้อะ พระพุทธเจ้าสอนชาวพุทธว่าอะไรว่า ให้ทุกคนมีมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งใช่ไหม พระรัตนตรัยคืออะไรพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ เป็นที่พึ่งเรา เราต้องใช้ โอกาสให้เป็นประโยชน์ที่สุด พระนี่แปลว่าพระแปลว่าผู้สอน ผู้สอนนี่เขาสอนหมด พระไม่ใช่คนที่เกิดมาแล้วเป็นพระเลยเขาเขาอยู่ในทางโลกมาก่อนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาสอนได้หมดทางโลกทางธรรมสอนได้หมด ในมุ้งนอกมุ้งสอนได้หมด โอกาสความเป็นมนุษย์อันนี้ไม่ใช่มีบ่อยๆยากมากที่บอกเหมือนเต่าตาบอดโผล่ขึ้นมา คอสวมแอกพอดีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เรามัวแต่กลัวนะมัน สมัยก่อนใช่ไหมอนาถบิณฑิกาเศรษฐีใช่ไหม เข้าไปอยู่พระพุทธเจ้าแต่ไม่ถามอะไรเลย นึกออกไหม อ่าจนวันหนึ่งใกล้จะตายก็ พระสารีบุตรมั้งไปเทศเรื่อง ธรรมะอันหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ตามตำราเขาก็ว่าโอ้ขอให้ท่าน ช่วยเทศสั่งสอนญาติโยม เพราะยังมีคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยก็ยังสามารถจะฟังเข้าใจได้ ผมอยู่ตั้งนานทำไมไม่มีใครเทศให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ เพราะตัวเองไม่เคยถาม แล้วตัวเองไม่ไม่เคยถามตัวเองก็แค่ไปสอดส่องดูว่าพระพุทธเจ้าขาดเหลืออะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยวัดขาดเหลืออะไรบ้างไหมซ่อมแซมให้อะไรอย่างเงี้ย ตามคำบอกเล่าเขาบอกว่าอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ไม่กล้ารบกวนพระพุทธเจ้านี่กลัวว่าจะทำให้ท่านเหนื่อยก็เป็นห่วงพระพุทธเจ้าคือเขาก็คิดไปอีกแนวนึงเขาก็ เป็นลูกศิษย์ที่ดีก็กลัวห่วงพระพุทธเจ้ากลัวพระพุทธเจ้าเหนื่อยกลัวอะไรอย่างเงี้ยเกรงใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ทำมา จนจะตายอะไรถึงถึงได้ฟังก็เขาก็เราเป็นพระโสดาบันขึ้นมาตอนนั้น นั่นเราก็ต้องใช้โอกาสให้เป็น ในพุทธประวัติก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นบทเรียนให้เราดูว่าเราอย่าไปทำแบบนั้น เราจะเสียโอกาสอันนี้อนาถบิณฑิกาเศรษฐียังโชคดีก่อนตายยังมีพระสารีบุตรมาพูดธรรมะให้ฟังถ้าเราไม่มีทำไง ถึงมีแต่เราฟังไม่เข้าใจก็ตายมันก็ตายฟรี เนี่ยเราต้องใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ ให้ดีที่สุด